สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะเราได้ทุเรียนมานะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำกะทิทุเรียนนะคะ มากินกับข้าวเหนียวมูลนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าอุปกรณ์ของเราวันนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ มาดูอุปกรณ์กันค่ะ ประกอบไปด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ต่อมาก็เป็นเกลือนะคะ แล้วก็กะทินะคะ จะใช้เป็นกะทิกล่องกะทิสดได้หมดนะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ แล้วก็มีทุเรียนนะคะ วันนี้เราใช้เป็นหมอนทองนะคะ หอมมากเลยค่ะ แล้วก็จะมี ข้าวเหนียวมูลนะคะ วันนี้เพื่อความสะดวกนะคะ ซื้อมานะคะ ไม่ได้มูลเอง ทำเสร็จแล้วก็จะได้กินเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะคะ ใครมีกะทิสด ใช้กะทิสดก็ได้นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเกลือนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ เราก็มาใส่น้ำตาลเลยนะคะ น้ำกะทิข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ถ้ามีอุปกรณ์ครบนะคะ แป๊บเดียวและอุปกรณ์ก็ไม่กี่อย่างเองนะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็มาใส่เนื้อทุเรียนเลยค่ะ เนื้อเป็นชิ้นเป็นอันอย่างนี้เลยนะคะ ก็ให้สุกสักแป๊บนะคะ เมนูนี้นะคะ คนเป็นเบาหวานความดันนะคะ ระวังหน่อยนะคะ กินให้น้อยๆนะคะ ขอชิมนิดนะคะ เติมเกลือหน่อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ปิดแก๊สเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็มาตักเสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวมูลนะคะ เดี๋ยวมาเสิร์ฟกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ